คอลลาเจนสำหรับคนที่ผิวหย่อนคล้อย เข้มข้นที่สุดที่เคยมีมา เห็นผลไวใน 2 กล่อง
สวัสดีค่ะ แม่จิ๊บนะคะ วันนี้มีของเด็ดอยากจะมาแนะนำสาวๆวัย 30 บวกบวกบวกอย่างแม่นะคะ นั่นก็คือวีฟคอลลาเจนผสมวิตามินซีรสส้มยูสุนั่นเองค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ผิวหย่อนคล้อย ริ้วรอยแห่งวัยดูชัดขึ้น ฝ้าจุดด่างดำนะคะ แม่ขอให้คุณเติมคอลลาเจนด่วนๆเลยค่ะวีฟคอลลาเจนนะคะเขามีความเข้มข้นถึง 10,000 มิลลิกรัมต่อซอง ต้องบอกว่าเข้มข้นมากๆเลยนะคะ ซึ่งเขานะคะเป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์ที่ร่างกายดูดซึมไปใช้ได้เร็วบวกกับมีวิตามินซีก็จะช่วยให้การดูดซึมเห็นผลเร็วขึ้นมากๆเลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องทานวิตามินตัวอื่นเสริมเลยนะคะวีฟคอลลาเจนซองนี้นะคะ มีส่วนผสมนำเข้าจากหลากหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นตัวไตรเปปไทด์จากญี่ปุ่น คอลลาเจน type 2 ที่ช่วยในเรื่องของข้อเข่านำเข้ามาจากอเมริกา และยังมีสารสกัดอื่นๆ เช่นทับทิมช่วยต้านอนุมูลอิสระ มะเขือเทศ ช่วยเรื่องของอุดมด้วยวิตามินนานาชนิดนะคะ และสารสกัดอื่นๆ กว่าอีก 18 ชนิดเชียวค่ะ ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในซองนี้ซองเดียวแล้วนะคะ ทานแค่วันละซองก็ได้รับประโยชน์ทานง่ายดื่มแล้วสดชื่นหอมกลิ่นส้มยูสุมากๆเลยค่ะ จากปกติกล่องละ 890 บาท มีทั้งหมด 10 ซอง แต่ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ 2 กล่องจากปกติ 1,780 บาท พิเศษเหลือเพียง 1,000 กับ 90 บาทเท่านั้นค่ะ ทานได้ 20 วัน เห็นผลความแตกต่างกันชัดๆ ได้เลยค่ะ หากใครสนใจนะคะ สามารถ inbox ไปที่เพจ Weave Collagen Thailand หรือ add Line @WeaveCollagen ได้เลยค่ะ